รู้จักไหมคะคำนี้นี่
โล
แหมคำนี้นะ
โล
ไม่ใช่คำนี้อันนี้ตัวภาษาจีนอันนี้อ่านว่าอะไร กวา
ว้า
กวานะคะ
วา
ต่อมาตรงนี้คำว่าฟ้านคำที่สองคือคำว่าฟ้าน ฟ้าน
อ๋อ เปา
ต่อมาเปา
เปา
ต่อมา โร
โล
โล
ต่อมา รู้ไหมคำว่าอะไร
ผมนั่นเลย กัว
กัวถูกต้อง ต่อมา
นาย
หน่ายถูกต้อง
ไม่ใช่จ๋าแน่ๆ
เนอะใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่จ๋า
ไม่ใช่คำว่าจ่าวหรอ แล้วเป็นคำว่าอะไร ถ้าไม่ใช่คำว่าจ่าวลองคิดดูสิ
ปีกง ปีกง
มันอ่านว่าจ่าวนะจริงๆ
ปีแค่กงปีกง
อ่ะคำนี้อ่านว่าจ่าว
ชาจ้า
ต่อมา
อ๋อ
หยี
หนู
ตุย
ซุย
หลัว
ตัว
หัว
อ่ะต่อมาเขียว
เขียว
เพีย
เขียว
ว
เลอ
เลิก
เลอ
เลอ
ถูกต้อง ต่อมา
เลลา
อู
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 ต่อมา
อ๋อ
เฟย
เฟ
เฟย
ย
ต่ออ่ะเราฝึกอ่านผิดตรงนี้คำว่าคานะคะคำนี้
ขา
คา
เบ คอ จิงกะ
ต่อมาคำนี้อ่านว่าอะไร
เบ ล จิงกะเบลจิงกะเบลจิงกะเบล
นิ้วนายนิ้วนายเอ๊ะไม่ใช่
เขาเรียกว่าอะไรคำสุดท้าย
วาย
นาย
ไว
นาย
นิ้วนิ้ว
หวานหวาน
นายอ่ะทีนี้เราจะมาเติมกันคำแรก
โล
คำนี้โล่
โล
โล่คือคำไหน
โอ้ย
อัลโลอยู่นั่นไหนอัลโลอัลโล
อะไรนะ
โอ้ย
อ่ะคำแรกคือคำว่าโล่นะคะ
โล โอ้ย
โล่ ต่อมาหมี่อะไร
หมี
มีฟาด
หมี่ฟ้านคือคำนี้หมี่ฟ้าน
หมี หมีบ้าน หมี
เลลา 写米饭。
ต่อมาห้านอะไรคะ
ห้าห้า
ห้านเป่า
ห้าเปล่า
ที่จริงมันจะเป็นห้านเป่าเป่าใช่ไหม
ใช่
เพราะแฮมเบอร์เกอร์มันจะแปลว่าห้านเป่าเป่า
เลยก็ว่าข้าวเหนียว
ก็เลยเป็นขั้นเปล่า
ห้านเป่าเฉยๆก็ได้อ่ะห้านเป่าได้เขียนเป่าได้ใช่ไหมคะ
ที่ไหนจ้า
อ่ะห้านเป่า
จ้าแล้วจ้าแล้ว
เมี่ยนอะไรคะต่อมา
เงียบเบา
เมี่ยนเป่า
เมียนเปล่า
เมี่ยนเปาก็คำนี้ไงเมี่ยนเปา
เก
ต่อมากลัวอะไร
บัว
กลัวอะไรคะกลัว
โ
หลัว
บัว
นี่คำนี้นะคะกลัวหลัวนี่คำนี้
จุกจุก
กลัวหลัวต่อมา
จุก
หมางอะไร
หมังกัว
หมางกัวไหนคืออ่ะ ไหนคือเขาแปลคำว่ากัวไหม
หมา โต
หมังกัวไม่ใช่หมา
กัว หมางใช่อ่ะหมางไหน ว่าไหน
หมังกัว
ได้ไหมถ้าไม่ได้ข้ามไปก่อนอ่ะต่อมา
โอ้ได้แล้วครับ
ฉือเลย
ชื่อ
อะไรหายไป อ๋อไม่ใช่ฉือข้ามมู่อะไรคะ
มูติ
มู่อะไร มู่กวา
มูกวา
มู่กวากวาคำไหนคำนี้คำแรก ต่อมาปลาคือลูกอ่ะปลาต้องลงค่ะเดี๋ยวตกปลาหยี
ปาผี
หยีหยีคำนี้โอเค
หมู
ต่อมาเมียนอะไรเอ่ย
มี
มี เมียเขียวเมียเขียวเมีย
สี
เมียเขียวอ่ะเด็กๆเขียนได้อยู่แล้วนี่
เขียว
ยังไม่มี
คือ
คำนี้ได้ไหมนี่ข้อนี้ ใครได้
อ๋อ
ไปนั่งที่ค่ะ
ได้ไหม
วันนี้เอว
ไม่ได้
อ่ะยังไม่ได้ข้ามไปก่อนอ่ะ
ไอจุ
ต่อมาคำนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะจะให้ข้ามไปก่อนต่อมา
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ่ะเราทานนี้ก่อนก็ได้ นมคือคำว่าอะไรหนิวอะไร
นิ้วหน้า
นิ้วนายโอเค คำนี้นิ้วนายเด็กๆรู้อยู่แล้วอ่ะต่อมาคำว่ากาแฟนี่ตัวอะไรหายไป
คาเฟ่
คาเฟ่คาเฟ่คือคำไหนคำนี้ตัวคา
ตัวคาไม่ใช่ ตัว คำนะ
ใช่ตัวนี้ตัวคาต่อมาเฝออะไร
เลิก
เฝอเลอร์ตัวนี้ ทีนี้เหลือ3คำเด็กๆลองเติมเองดูซินี่3ข้อนี้นี่
วันวันวันอยู่ไหนอะ
อ่ะเติม3ข้อนี้เด็กจะให้เราจะให้เด็กๆเติมเองแล้วก็นำมาส่งโอเคไหมคะ
เจ้า
อ่าโอเค
ไหนอะ เจ้า